สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำกระโปรงนักเรียนชั้นป หนึ่ง ถึงป หก นะคะ ถ้าเพื่อนๆจะดูชั้นมัธยมก็อยู่ที่คลิป อี พี ที่ สิบแปด สิบเก้า ไปดูกันได้เลยนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ คลิปนี้เราจะทำกันอยู่ที่ แปด จีบนะคะ จากริมกระดาษตีลงมาเลยค่ะ เป็นเส้นเอว จากเส้นเอวเราวัดลงมา ยี่สิบ เซนนะคะ เป็นเส้นสะโพกใหญ่ แบ่ง สิบ เซนเป็นเส้นสะโพกเล็กค่ะ ได้แล้วตีเส้นเลยนะคะ ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบ นิ้วค่ะ วัดจากเส้นเอวลงมาเลยนะคะ ได้แล้วตีเส้นค่ะ เราจะมาหาสะโพกกันนะคะ สะโพกอยู่ที่ สามสิบหก นิ้ว เท่ากับ เก้าสิบสอง เซน เก้าสิบสอง เซนบวกสี่ บวกหลวม สี่ เซนนะคะ เก้าสิบหก หารสี่ ได้ ยี่สิบสี่ ค่ะ วัดเข้ามาเลยค่ะ ยี่สิบสี่ เซน เราทำหน้าหลังเท่ากันนะคะ ได้แล้วตีเส้นเลยค่ะ เราจะมาหาเอวกันค่ะ เอวอยู่ที่ ยี่สิบแปด นิ้ว เท่ากับ เจ็ดสิบสอง เซน หารสี่นะคะ เท่ากับ สิบแปด วัดเข้ามาเลยค่ะ สิบแปด เราจะบวกเกตอยู่ที่ สี่ เซนนะคะ ได้แล้วโค้งเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆเอาทรงตรงก็เส้นนี้ก็ใช้ได้เลยนะคะ ถ้าเป็นทรง เอ ก็ตีออกประมาณเซนครึ่งค่ะ เรามาหาจีบกันนะคะ ทำแปดจีบก็ทำจีบละสามเซน ครึ่งหนึ่งก็เท่ากับเซนครึ่ง วัดเข้ามาเซนครึ่งค่ะจีบถัดมาก็สามเซนนะคะ ได้แล้วตีเส้นเลยค่ะ เราจะเขียนไว้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรามาหาเกล็ดกันค่ะ เมื่อกี้เราเผื่อเกล็ดไว้สี่เซน อันนี้มีสี่เส้นนะคะ ก็ข้างละครึ่งเซน ได้แล้วตีลงมาหาเส้นสะโพกเล็กเลยค่ะ เท่ากับสิบเซน เสร็จแล้วเราตัดกันเลยนะคะ จากเส้นเอวเราวัดลงมาครึ่งเซน กระโปรงนักเรียนจะมีกระเป๋าข้างหนึ่งใบนะคะ เป็นซิปข้าง วัดจากเส้นเอวลงมาหนึ่งนิ้วค่ะ กระเป๋าอยู่ที่ห้านิ้วครึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาแยกจีบกันเลยค่ะ จีบกระโปรงนักเรียน ไม่นิยมลึกมากนะคะ ก็จะจะอยู่ที่ประมาณ หกเซน เจ็ดเซน แปดเซน อันนี้เราตัดตรงขึ้นมาเลยนะคะ ตัวนี้เราจะแยกอยู่ที่หกเซนค่ะ วัดเข้ามาเลยค่ะ หกเซน เราจับเส้นสะโพกให้เป็นแนวเดียวกันนะคะ หกเซนค่ะ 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 เรามาแต่งชายนิดนึงนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กระโปรงนักเรียน ชั้นป หนึ่ง ถึงป หก เป็นแปดจีบนะคะ เพื่อนๆมีคอมเมนต์อะไรฝากไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างจูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ